คู่เอกศึก ONE แชมเปี้ยนชิพเมื่อการชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทอาลาวดี ลามาซานอฟกับกัปตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ศึกแห่งศักดิ์ศรีมีเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิงบ็อกซิ่งเดย์รุ่นแบนตัมเวทเป็นเดิมพันระหว่างเจ้าของบัลลังก์อาลาวดี ลามาซานอฟกับกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่จอมน็อกไวผู้ทำลายสถิติใหม่ด้วยเวลา 6 วิหลังเสียงระฆังดังไม่ต้องลีลากัปปิตันปีเข้าเล่นงานขาของอาลาวดีตามแผนแถมมีลูกยั่วยุอาลาวดีทั้งไวและคล่องแคล่วหลบหลีกเว้นระยะห่างไม่ให้กัปตันเข้าใกล้ได้แต่นักชกไทยอาศัยความดุดันเดินบุกไม่กลัวหมัดสวนกลับมีรับไปเต็มๆทำเอาใจหายใจคว่ำเหมือนกันยกที่2กัปปิตันยังจ้องเล่นงานขาเล็กๆของอาลาวดีซึ่งชิงจังหวะจิ้มหมัดแล้วขยับถอยคอยใช้ลูกถีบสกัดแต่ไม่อาจต้านทานความรั้นของกัปปิตันที่เร่งเครื่องตามมาติดๆได้พร้อมส่งหมัดกระซวกเข้าท้องของอาลาวดีถึงกับยวบลงพื้นให้กรรมการนับ 1-10 ยังจุกจนลุกไม่ขึ้นพ่ายน็อกไปทางน้ำตาด้วยเวลา 1.65 วินาทีของยกนี้กัปปิตันขึ้นนั่งบัลลังก์แชมป์โลก ONE คิงบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทคนใหม่ในฐานะแชมป์โลก ONE ชาวไทยคนที่ 8 แบกเข็มขัดกลับมาอย่างสมศักดิ์ศรี
คลิปวันนี้สนับสนุนโดย www.mm88plus.com ศูนย์รวมความสนุกทางออนไลน์ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นบอล หวย มวย คาสิโน บริการฝากถอนตลอด 24 ชั่วโมง สมัครสมาชิก add Line ไปที่ @88plus หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เว็บตรงไม่ผ่านตัวแทน ปลอดภัยมั่นคง 100%สำหรับท่านใดที่ต้องการปรึกษานักวิเคราะห์ทางด้านกีฬา เรามีให้ท่านเลือกหลายท่าน ลองคลิกเข้าไปดูด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ